สวัสดีท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องประสบการณ์มาให้เพื่อนๆได้รับฟังกันและ ท่านผู้ชมและคนที่ติดตามและคนที่เข้ามาใหม่นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขออภัยเสียงบรรยายของผมด้วยนะครับ อาจจะพูดไม่ชัด หรืออาจจะ ไม่ได้มีการพัฒนามากขึ้นก็ต้องขออภัยกันด้วยครับ มาเข้าเรื่องกันเลยครับ มีอยู่วันหนึ่งที่ผมกับป้า ซึ่งเป็นป้าข้างบ้าน มันเป็นป้าข้างบ้านที่ว่าอยู่ห่างกันประมาณ 3-4 หลังของหมู่บ้านของซอย ซึ่งวันนั้น ผมได้เลิกเรียน ตอนนั้นผมอายุ 17 ปี ผมได้เลิกเรียนประมาณ2 โมง ผมกลับมา และป้าข้างบ้านก็ให้ผมไปส่ง ป้าเขา ป้าบอกว่าจะไปจับปลา ซึ่งผมก็บอกเขาป้าเขาไปว่า ได้สิ เพราะว่าเรานั้นค่อนข้างที่จะสนิทกัน ถึงแม้ว่าเราไม่ได้บ้านของเราไม่ได้ติดกัน แต่ พวกผมกับพ่อแม่ของเขากับ ป้าเขากับแม่ผมนั้นสนิทกันค่อนข้างมากและกับผมด้วย ซึ่งหลายครั้งมากที่ป้าเขานั้นให้ทำกับข้าวให้พวกผมกินในเวลาที่พ่อแม่ผมไม่อยู่ ในวันนั้นผมไปส่งป้า ซึ่ง คนในหมู่บ้านก็จากกันอยู่หลายคน แต่ผมแค่คิดว่าผมไปส่งป้าและผมจะกลับมา แต่ที่ไหนได้ป้าบอกว่ามาช่วยสิ เดี๋ยวป้าจะกลับยังไง เพราะว่าค่อนข้างที่จะไกลอยู่ประมาณ 5 กิโล ผมก็บอกป้าไปว่า ป้าผมจับ ปลาไม่เป็นหรอก ไม่เคยเข้าน้ำด้วย มาสิ เดี๋ยวป้าช่วยให้ เดี๋ยวป้าสอนให้ ว่าวิธีจับปลาจับยังไง มันมี ทั้งหอยทั้ง ปูทั้งปลา หลายอย่างมีทั้งปลาไหลด้วย มาสิ ตอนนั้นผมก็คิดหนัก ผมก็คิดไว้สักพัก แต่ผมก็ไม่ได้เอะใจอะไรมากนะ ผมก็บอกว่าได้ เดี๋ยวผมจะถอดเสื้อก่อนแล้วจะลงมา เพราะว่าน้ำมันไม่ค่อยลึกมากนะ น้ำมันตื้นพอสมควร เท่า อาจจะ ลึกสุดก็อยู่ที่เอว และผมถอดเสื้อไป ป้าบอกว่าวิธีการจับปลาป้าก็สอนผม ในระหว่างที่ป้ากำลังจะสอน ผมให้จับปลานั้น ป้าบอกว่าเทคนิคการจับนั้น คือเราต้องค่อยๆจับตอนนั้นป้าก็จับมือผมไว้ ตอนนั้นผมก็รู้สึกตกใจว่าไม่รู้อะไรเหมือนกัน ป้าบอกค่อยๆจับไปนะ เดี๋ยวปลามันจะกระเด็น ครับในระหว่างนั้นผมก็ค่อยๆไปค่อยๆไป และ ผมได้จับ โดนอะไรบางอย่างซึ่งบอกได้เลยว่ามันใหญ่มากผมก็บอกป้าว่าป้าทำไมมันใหญ่จัง อะไรไม่รู้ ป้าบอกว่าอะไรล่ะ ก็จับสิ ผมก็จับแต่รู้สึกว่า มันเป็นอะไรกลนๆอยู่ ผมก็จับขึ้นมาป้าบอกว่ามันเป็นหอย ผมก็เลยถามว่าเอ้าทำไมป้าหอยมันใหญ่จัง อ๋อคือปกติ พวกนี้มันไม่ใช่หอยที่เรากินกันนะลูก เขากิน เขาจะต้มแล้วก็มันทำผัดมัน ทำกะเพราพวกนี้กินกัน อ๋อผมยังไม่เคยเห็นเลยครั้งแรกของผมนะเนี่ย ก็บอกแล้วว่าเบาๆเดี๋ยวมันจะ บาดมือเอานะ โอ้แต่ใหญ่มากเลยนะป้า ทำไมมันใหญ่จังล่ะป้า ก็ธรรมชาติมันสร้างให้มาเกิดมานะลูก จากนั้นผมก็จับค่อยๆแต่หลังจากวันนั้นก็ จับไม่ได้ ถึงแม้ว่าช่วงเย็นๆวันนั้นเราจัดทั้งเย็นก็เถอะแต่ผมจับไม่ได้สักตัว และผมก็พาป้ากลับมาจนถึงเย็น เราก็ ทำ แกงปลาและ ต้มปลากิน ในบ้านของป้าซึ่งผมก็ไม่ได้ไปกินและคนในครอบครัวซึ่งป้าเป็นคนจัดทุกอย่าง ส่วนผมนั้น จับอะไรไม่ได้เลย นอกจากไปส่งป้าเท่านั้น ตั้งแต่วันนั้นมาก็มีหลายๆครั้งนะที่ผมไปจับ มีอยู่ครั้งหนึ่งผมก็จับได้บ้างไม่ได้บ้างถือว่าเป็นประสบการณ์ไปครับ เรื่องราวของผมก็จบไปแล้วนะครับกับป้า ซึ่งมันเป็นบอกได้เลยว่าบางอย่างที่เรา ไม่เคยทำนั้นเราก็ควรที่จะลองทำ ถ้าวันไหนที่เรา ทำไม่ได้และวันไหนที่เรามีอายุมากขึ้น สิ่งเหล่านั้นเราจะไม่มีความสนใจในชีวิต และมันจะผ่านไปด้วยเร็วที่สุดในชีวิตของคนนั้นอายุคนนั้น ทุกวันนี้มันไปเร็วมาก และผมในเรื่องนี้ผมก็อยากสอนให้ทุกคนรู้ว่าการที่เราจะ ไปหาประสบการณ์หลายอย่างไม่ว่า ด้านการศึกษา ด้านการทำมาหากินในหลายๆด้าน ก็ควรที่จะมาฝึกฝนไว้ เพื่อที่จะมานำไปใช้ในชีวิตประจำวันครับ เรื่องราวของผมก็จบไปแล้วนะครับก็อย่าลืมติดตามในเรื่องต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ